เคยคิดไหมว่าจะมีวิธีเรียนรู้ที่เร็วกว่าเดิม 10 เท่า ไม่ต้องมีหนังสือเรียน ไม่ต้องท่องศัพท์ ไม่ต้องพยายามอะไรมากมาย CIA ใช้เทคนิคเหล่านี้ฝึกสายลับของพวกเขา และวันนี้ผมจะส่งต่อเคล็ดลับสุดยอดเหล่านี้ให้คุณ ลืมวิธีเรียนแบบเดิมๆไปได้เลย สายลับเหล่านี้สามารถเรียนรู้ภาษาใหม่ได้ในไม่กี่สัปดาห์ และจดจำข้อมูลทั้งแฟ้มได้ในไม่กี่นาที ไม่ต้องมีหัวหน้าสายลับ ไม่ต้องใช้งบประมาณลับ ก็แฮกสมองของคุณได้เหมือนกัน ลองนึกภาพ คุณกำลังนอนหลับ และสมองของคุณกำลังดาวน์โหลดความรู้แบบลับๆ เหมือนการอัปเดตอัตโนมัติ นั่นคือวิธีที่ชาวโซเวียตใช้ฝึกสายลับให้เรียนรู้ภาษาในเวลาที่รวดเร็ว พวกเขาใช้ Hypno Learning โดยทำให้คลื่นสมองของสายลับอยู่ในช่วง Theta Wave ช่วงเวลาที่สมองดูดซับทุกอย่าง โดยไม่ต้องพยายาม เคล็ดลับ ก่อนนอน เปิดเพลง Theta Wave 4 Hz บน YouTube ฟังขณะที่คุณทบทวนคำกริยาภาษาสเปน สูตรคณิตศาสตร์ หรือแม้แต่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ โบนัส ดีดนิ้วกลาง session ทำให้เป็นตัวกระตุ้นสมาธิของคุณ ครั้งต่อไปที่คุณถ่าย Instagram ดีดนิ้ว แล้วสมองของคุณจะกลับมาจดจ่อกับการเรียนทันที เหมือนมีสูตรโกงสมาธิสายลับ CIA ไม่ได้ฝึกในห้องสมุดที่เงียบสงบ พวกเขาฝึกในเขตสงคราม เสียงปืน เสียงไซเรน ความวุ่นวาย แต่พวกเขากลับเรียนรู้ได้ดีขึ้นภายใต้ความกดดัน สมองของคุณไม่ต้องการความเงียบเพื่อเรียนรู้ มันต้องการฝึกในความวุ่นวาย เพื่อพัฒนาความสามารถในการเพิกเฉยต่อสิ่งรบกวน เคล็ดลับ เปิดเสียงรบกวนในคาเฟ่หรือเสียงบรรยากาศร้านกาแฟ ถนน แล้วตั้งนาฬิกาปลุกทุก 7 นาที เริ่มจากเสียงเบาๆ แล้วค่อยๆ เพิ่มความวุ่นวายทุก 2-3 วัน ทำไมถึงได้ผล เพราะสมองของคุณจะเก่งขึ้นในการตัดเสียงรบกวน เร็วๆนี้คุณจะสามารถเรียนรู้ได้ แม้โลกรอบตัวจะลุกเป็นไฟ หรืออย่างน้อยก็ตอนที่เพื่อนร่วมห้องเปิดเพลงเสียงดัง เคยได้กลิ่นอะไรบางอย่างแล้วย้อนเวลากลับไปในอดีตไหม นั่นคือความทรงจำของคุณกำลังจีประสาทสัมผัส CIA เปลี่ยนสิ่งนี้ให้กลายเป็นพลังพิเศษในการจดจำ เคล็ดลับขณะเรียนเคี้ยวหมากฝรั่งกลิ่นอบเชย แล้วดมกลิ่นอบเชยอีกครั้ง ตอนที่คุณต้องการเรียกความทรงจำ สมองของคุณจะคิดว่าคุณยังอยู่ในช่วงเวลาเรียนรู้ อยากยกระดับไปอีกขั้น จับคู่กลิ่น เพลงหรือสีกับช่วงเวลาเรียนที่แตกต่างกัน เสื้อสีแดงตัวนี้คือเสื้อคำศัพท์ภาษาสเปนของคุณ CIA ถึงขนาดจับคู่กลิ่นกับความทรงจำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียกคืนข้อมูล สมองของคุณจะขอบคุณบ้านของคุณ คือสูตรโกง เคยเดินเข้าไปในห้องแล้วลืมว่าเข้ามาทำอะไร ไหม สมองของคุณกำลังสร้างแผนที่โลก บ้านรอบตัวคุณเพื่อจัดเก็บความทรงจำ CIA ใช้ระบบนี้สร้างวังแห่งความทรงจำให้สายลับ เคล็ดลับ กระจกในบ้านเท่ากับ 3 สิ่งที่คุณต้องทำวันนี้ ตู้เย็นเท่ากับสูตรสำเร็จของคุณ ประตูเท่ากับวลีสำคัญที่คุณต้องทำให้ได้วันนี้ ทุกครั้งที่คุณเดินผ่านจุดเหล่านี้ สมองของคุณจะ refresh ความทรงจำโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องพยายาม เหมือนใช้บ้านเป็นชีตสรุปขนาดยักษ์ เทคนิคจากสายลับ Active Interleaving สลับเรื่อง ฟังดูหรูหราใช่ไหม แต่มันง่ายมาก เคล็ดลับ เรียนรู้หัวข้อหนึ่งเป็นเวลา 10 นาที แล้วสลับไปเรียนหัวข้อที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอีก 10 นาที ทำซ้ำ ทำไมถึงได้ผล เพราะสมองของคุณเชื่อมโยงหัวข้อต่างๆ เข้าด้วยกัน เหมือนได้อัปเกรดความทรงจำแบบ 2 ต่อ 1 พร้อมเปลี่ยนสมองของคุณให้เป็นเครื่องจักรแห่งการเรียนรู้แล้วหรือยัง นี่คือตารางเวลาที่ได้รับการอนุมัติจากสายลับ สัปดาห์ที่ 1 Hypno Learning คลื่นเตต้าบวก เรียกคืนความทรงจำขณะหลับ สัปดาห์ที่ 2 Neuro Priming ฝึกสมองให้มีสมาธิในความวุ่นวาย สัปดาห์ที่ 3 Memory Hacks กลิ่น สี และแผนที่ความคิด สัปดาห์ที่ 4 Active Interleaving เรียนหลายสิ่งพร้อมกัน ซ้อนเทคนิคเหล่านี้เหมือนภารกิจ CIA สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า สมองของคุณจะพร้อมดูดซับทุกสิ่ง โดยไม่ต้องพยายาม ทำตามแผนนี้สักสัปดาห์ แล้วดูสมาธิ ความทรงจำ และความเร็วในการเรียนรู้ของคุณพุ่งทะยาน ถ้าคุณเริ่มเรียนรู้แบบสายลับ CIA และปลดล็อกสมาธิระดับเทพ เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ พวกเขาอาจจะมาเคาะประตูบ้าน เพื่อทวงคืนเครื่องมือแฮกสมองก็ได้ เป็นไงกันบ้างกับเคล็ดลับที่ได้เรียนรู้กันวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนที่ยังเรียนรู้แบบเดิมๆอยู่ พวกเขาจะขอบคุณคุณมากๆ วลีเด็ด วังแห่งความทรงจำ แฮกสมอง เรียนรู้แบบสายลับจำไว้ว่า การเรียนรู้ควรเป็นเรื่องง่าย เหมือนการหายใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ